สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์ไก่ทิพยจักรนะครับ จะมาประชาสัมพันธ์ถึงงานวันมหาพุทธามหาเทวาภิเษกในวันที่ 17 ธันวาคม ซึ่งในวันนั้นนะครับ หลังจากพิธีมหาพุทธามหาเทวาภิเษกเสร็จเรียบร้อยแล้วในเวลา 17.00 น.พระเดชพระคุณ พระพรหมวัชระเมธีเจ้าคณะภาค 9 เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม จะทำการแจกของที่ระลึกให้แก่คณะกรรมการ ทั้งนี้นะครับของที่ระลึกนะครับ ที่เตรียมแจกให้กับคณะกรรมการเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นมหาเศรษฐี เนื้อทองแดงเหลือบรุ้ง และพระผง เนื้อพุทธคุณมหาบารมีเศรษฐีพันล้าน เนื้อใสรุ้ง ทั้งสองนะครับทำการเลเซอร์ต่อโค้ดมีอย่างละ 500 เหรียญเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะมีเพียง 500 ชุดที่มอบให้กับคณะกรรมการที่ทางวัดได้เชิญมา นับว่าเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจอย่างยิ่งนะครับ เพราะเหรียญชุดนี้นะครับ แน่นอนว่าทำการพิธีพุทธาภิเษกในโบสถ์มหาอุดที่เรียกว่าโบสถ์น้อยวัดอรุณราชวราราม ต่อหน้าพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพราะฉะนั้นถือได้ว่าผู้ที่ได้ไปจะเสมือนหนึ่งว่ามีพระบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คอย ปกเกตคุ้มเกล้านะครับ เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากครับผม